ยาใส่ปุ๋ยทั้งนาข้าวและสวนปาล์ม
ตอนนี้ได้สิบ แล้วนะครับโอเค
ถือว่าให้เกียรติมากครับโดรนตัวนี้เป็นของคุณชัยรัตน์หนูทอง
ชุดโบ นิดนึงเออ
ซื้อมาในราคาถึงห้าแสนบาท
นะ
และก็มีรถกระบะเพื่อบรรทุกโดรนและก็มีเครื่องปั่นไฟติดไปด้วยครับ
โบ นะ ทีนี้
เนื่องจากแบตเตอรี่หนึ่งก้อน
ก็เชื่อม
รับน้ำหนักมาก
ชุด
บินได้ไม่นานครับ
ชุดชุด ชุดชุดชุด
รวมแล้ว
เรานี้
ลงทุนอย่างน้อยหนึ่งล้านบาท
ทีนี้เอ
แต่วันนี้คุณชัยรัตน์ถอนเงินคืนแล้วนะครับ
ที่ที่
โดยรับจ้างพ่นยาใส่ปุ๋ยทั้งนาข้าวและสวนปาล์มในอำเภอระโนดและอำเภอใกล้เคียง
ที่ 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 ที่เอ
งานยุ่งทุกวัน ต้องจองคิวก่อนล่วงหน้านะครับ
ที่ใช่
แต่กว่าจะมาถึงวันนี้คุณชัยรัตน์บอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับก่อนที่เกษตรกรจะยอมรับได้
เอ
เนื่องจากเกษตรกรกลัวว่านาข้าวจะพังครับ
ก็
คุณชัยรัตน์
ชุด
คิดค่าจ้างเป็นไร่นะครับ
อีกนะ ชุด
นาข้าวพ่นยา
ที่แบบ
ตุงล็อกไว้แล้วและล็อกไว้แล้วนะ
ไร่ละแปดสิบ ใส่ปุ๋ยหนึ่งร้อยบาท
โอเคโอเค
สวนปาล์มไร่ละหนึ่งร้อยบาทเนื่องจากสวนปาล์มจะบินยากกว่านาข้าวครับ
นั่นเอง ชุด ชุด
ชาวไร่ชาวนาเดี๋ยวนี้ใช้โดรนกันแล้วนะครับทันสมัยจริงๆเราเรื่องสุดท้ายเราไปที่สหรัฐอเมริกาครับ
โอเค
ที่เมืองออเบิร์นรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ
ไปกันหน่อย
มีการแข่งขันวิ่งชิงแชมป์โลก
แล้วก็
ไม่ใช่การแข่งขันที่นักวิ่งสวมเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นแต่การแข่งขันนี้ผู้เข้าแข่งขันสวมชุดไดโนเสาร์พันธุ์ทีเร็กซ์แบบเป่าลมครับ
เออ ก็อ้าวใช่ไหมเนาะ
ตอนนี้คือการแข่งขันวิ่งทีเร็กซ์ชิงแชมป์โลกครับ จัดขึ้นที่สนามแข่งม้าชื่อสนามเอเมอรัลด์ดาวส์ครับ การแข่งขันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แบ่งเป็นหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นอายุไม่เกิน สิบเอ็ด ปี ไปจนถึงรุ่นอายุห้าสิบ
ชื่อแบบ
ปีขึ้นไป และแยกเป็นประเภทหญิงและชายครับ
แบบ
Middle of the pack, Mighty Rex coming on, Blaze.
โดยผู้เข้าแข่งขันทุกรุ่นต้องสวมชุดไดโนเสาร์พันธุ์ทีเร็กซ์แบบเป่าลมยางนะครับ
ก็เลย
แม้จะเป็นการแข่งขันที่ดูตลกขบขัน
ที่แบบว่า มัน
แต่ผู้เข้าแข่งขันก็วิ่งกันสุดหัวใจนะครับเพราะนี่คือการแข่งขันชิงแชมป์โลกมีถ่ายทอดทางโทรทัศน์และมีผู้บรรยายสุดตื่นเต้นครับ
มัน เอ นะ
Kid Dino, Dinopocalypse Rex, Dinogizer Rex, the third
ไม่ เออ พูดให้
ที่เห็นอยู่นี้คือการแข่งขันรุ่นแรก
มัน
คือรุ่นอายุไม่เกิน
เดี๋ยวว่าเรือ
สิบเอ็ดปีครับ การแข่งขันตื่นเต้นมากครับ
เออ
ต้องตัดสินด้วยภาพถ่ายว่า
เรา
ใครเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกนะครับ
ไป
Little Dino, Dinogizer got there first.
เออ
ส่วนทีเร็กซ์ตัวเขียวคนนี้ วิ่งอย่างช้าๆ
เชิญ
นิ่งๆ เข้าเส้นชัยเป็นคนสุดท้าย
มัน
มีทีเร็กซ์ที่เข้าเส้นชัยไปแล้วยืนให้กำลังใจครับ
ใจว่า
Let's bring him Home to the roar of the crowd.
กระโดดวิ่งเหลาเข้าเส้นชัยก็มีครับ
ไม่ได้ เป็น
It's do your homework home in front.
ฮัลโหล
หรือกลิ้งเข้าเส้นชัยก็มีครับ
อ่า
Big run today. Dino Junior, Kid Dino, Dino.
เออ
Little Dino and Young Rex on the go. Blazing Rex is out there.
มีทั้งแข่งแบบจริงจังและแบบเฮฮานะครับ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ข่าวนอกโลกสวัสดีครับ
อื ม ไปไป ไป จะแข็งแรงเออใช่ไหม อ่ะว่า จะจะไปแล้ว ใช่ แล้ว แต่ว่า มัน มันมันมัน โอเค เออ เรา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  ใช่ไหมโอเคครับ ที่ที่เราใช่ไหม นี่ว่าที่เรา
สวัสดีค่ะ รับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคีร์กิสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐคีร์กิส
ต่อไป
วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพร
ตามไปตามหามาใช่ คุณอาเรียใช่ไหม ไม่ถูก
ไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคีร์กิสในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐคีร์กิส
ไม่ใช่ ใช่นี่แหละจริง คุณไม่ใช่ไม่คุณ
ซึ่งตรงกับวันที่
คุณ
สามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
มาไม่
ความว่า
คุณไม่กับคุณมา
พณท่านนายซาดี จาปารอฟ
เออเข้าใจอืม
ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐคีร์กิส กรุงบิชเคก
มัน
ในโอกาสวันเอกราชของสาธารณรัฐคีร์กิส
อะไร โอ้
ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีและขออำนวยพร
หัวแล้วก็คุณคุณอะไรกันเนี่ย
ให้ท่านประธานาธิบดี มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและประสบแต่ความสุขสวัสดี
ทำไม่กับใช่ แบบ
ทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวคีร์กิสมีความก้าวหน้ารุ่งเรือง
นั้น ไอ้
สัมพันธไมตรีระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐคีร์กิสได้เจริญก้าวหน้ามาอย่างมั่นคงด้วยความเข้าใจอันดีและความมุ่งมั่นตั้งใจร่วมกัน
มาหยิบไปก็
ข้าพเจ้าเชื่ออย่างแน่แท้ว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงพัฒนาความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ
ใช่ใช่ ใช่นะ ไม่ ไม่ไม่ ไม่
การค้า การท่องเที่ยวและวัฒนธรรมให้เพิ่มพูนต่อไปเพื่อประโยชน์สุขของประเทและประชาชนทั้งสองฝ่าย
ไม่ใช่ครับโอ้โห
พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
อื ม ไม่ ไม่เอาเพิ่ม ทีนึง รถ
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมการแข่งขันเรือใบรายการ
ที่
Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week เป็นวันที่สอง เก็บคะแนนเป็นวันที่สาม วันที่ สามสิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบห้า นาที ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรสเปน ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย
มัน
ห้าชั่วโมง
มันไม่ใช่ ทางนี้
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ทาง
เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือปอโตพอร์โต
จุดใช่ไหม
เกาะมายอร์กา
เนี่ย
โอกาสนี้ทรงฉายพระรูปร่วมกับทีมวายุจากประเทศไทย ประกอบด้วยนักแข่งสิบสี่
น่าน่าจะ
คน
เจ
และทีมงานชายหาดอีก เจ็ด คน
แต่
การแข่งขันรายการ Porto Portal ห้าสิบสอง
แมวมาดู เนี่ย
Super Series Sailing Week ในวันที่
มันจะไม่ สติมากเลยเนี่ย
สาม race แรก
ที่
สภาพอากาศคลื่นลมทะเลเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
สิบสามถึงสิบห้า
โอเค
นอต ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี
ไอ้หก
เหมาะที่จะทำการแข่งขันเรือใบ
อ่า
โดยเฉพาะรุ่นพี
คุณไปไม่ใช่
พีห้าสิบสอง ซึ่งเป็นเรือแข่งขันระดับกลางปีทรงสมรรถนะแล่นไปด้วยความเร็วสูง
เรา ข้าไป ให้
โดยการแข่งขัน
ไม่ใช่
race แรก แม้ว่าช่วงออกสตาร์ททีมวายุจากประเทศไทยจะออกสตาร์ทได้ไม่ดี
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ใช่ไหม
แต่ผลจากการคำนวณทิศทางลมก่อนการแข่งขันของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
ใช่ไหมนี้ ใช่คน ถือต่อ ใช่ไหม
ในฐานะ strategist ของทีม ทรงนำทักษะการเป็นนักบินมาปรับใช้โดยทอดพระเนตรก้อนเมฆต่างๆที่กำลังก่อตัว
เราเราไม่ใช่ เราไม่ใช่
ทำให้ทรงคาดคะเนได้ว่า มีแนวโน้มที่ลมจะเข้ามาทางด้านซ้ายของเรือ ทีมวายุจึงเลือกที่จะแล่นเรือใบไปทางซ้าย และลมก็มาทางซ้ายอย่างต่อเนื่องเป็นระยะ
แต่ก็
ส่งผลให้เรือใบหมายเลข ยี่สิบเจ็ดของทีมวายุแล่นไปตามกระแสลม
คุณอะไรใช่ไหม
ทำเวลาได้ดี
เรา เรา
และสามารถอ้อมทุ่นได้เร็ว
เรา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 เนี่ย
จากนั้นทีมวายุตัดสินใจที่จะแล่นเรือใบไปทางขวา
เออ ไม่ไม่ไหน
ซึ่งลมยังคงมาด้านขวาของทุ่นใต้ลม
ไม่ไหวจริง
ทำให้ทีมวายุสามารถเร่งสปีดจนเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่
ก็เดี๋ยว
ห้า
มันไม่ติด หนึ่งแรก
สำหรับการแข่งขันใน race ที่ สอง สภาพอากาศแปรปรวน คลื่นลมทะเลแรงอย่างต่อเนื่อง
ก็เลย มัน
คณะกรรมการได้ทดลองปล่อยสตาร์ทเรือใบทั้งสิบสาม
มันน่าติดเนี่ย
ลำไปแล้วประมาณ
เออ
สิบ นาที แต่เห็นว่าคลื่นลมมีแนวโน้มที่จะแปรปรวนมากขึ้น เกินกว่า สี่สิบ องศาของลม
อ่า
จึงประกาศยุติการแข่งขัน เนื่องจากประเมินแล้วว่าจะไม่เกิดความยุติธรรม
เออ
เนื่องจากหากมีทีมหนึ่งทีมใดกำลังวิ่งขึ้นไปหาทุ่นเหนือลม
เออ
เรือลำนั้นจะต้องวิ่งทวนลมขึ้นไป แต่ถ้าหากช่วงเวลานั้นลมเกิดการแปรปรวนมาก ก็จะทำให้ไม่สามารถวิ่งทวนลมขึ้นไปได้
เป็นใช่
ทีมที่นำอยู่หากสามารถอ้อมทุ่นได้ก่อน
ครับ นะครับ
ก็จะนำทีมที่เหลือแบบทิ้งห่างขาดลอย
โคตรดี
ไม่เป็นธรรมสำหรับการแข่งขัน สรุปผลการแข่งขัน สาม วันรวม ห้า race ทีมวายุจากประเทศไทยทำคะแนนรวมอยู่ลำดับที่
อืม ไม่ใช่
เจ็ด ของตาราง ตีตื้นขึ้นมาจากลำดับที่ เก้า ของรายการ การแข่งขันเรือใบรายการ
ไม่ใช่
Porto Portal ห้าสิบสอง Super Series Sailing Week ที
ก็
พี ห้าสิบสอง Super Series สองพันยี่สิบสี่
เรื่อง
กำลังเข้มข้นผ่านไปแล้วสาม
อ่า
วัน เก็บคะแนนไปแล้ว ห้า เวฟ
เค
ยังต้องเก็บคะแนนอีก ห้า เวฟ ต้องลุ้นกันวันต่อวัน
ไป ยุบ
เนื่องจากการแข่งขันกีฬาเรือใบ
ขับรถไปผม
ไม่ใช่แค่การเอาชนะคู่แข่งเท่านั้นแต่นักกีฬายังต้องเอาชนะธรรมชาติ
ขับรถตามไป ตามไป คุณอะไรต่อ
ทั้งคลื่นและแรงลมที่แปรปรวนตลอดเวลา
อะไร คุณคุณอะไร
ผู้สนใจสามารถติดตามรับชมสด
คุณอะไร ต่อเลยครับผม
ส่งกำลังใจให้ทีมวายุได้
ผมเนี่ยอ่ะ
ทางดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ฟิฟตี้ทูซูเปอร์ซีรีส์ ดอท คอม ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย
ตามคุณอะไรต่อเลย
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับสภาพการของลมทะเลในแต่ละวัน
คุณอะไรไม่คุณอะไรจริง
โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
จริง คือเป็นคนเลยครับ
รายงาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่สองประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
โอเค เขาก็ถึงแล้ว คือ
วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสองนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ก็ถึงแล้วเออ เอาเนี่ย
เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารสำนักพระราชวัง
ให้เราขึ้น ไม่ใช่
ในพระบรมมหาราชวัง
เออ
ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบครั้งที่สอง
กับรักษาใช่ไหม กับรักษาใช่ไหมเออ กับรักษาใช่ไหม
ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครั้งที่
เออ
แปดสิบสี่ ภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีระเบียบวาระการประชุมอาทิ รายงานประจำปีของสถานศึกษาประจำปีการศึกษา
อะไร อะไร
สองพันห้าร้อยหกสิบหกระดับปฐมวัย
คุณอาเรียใช่ไหม
ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน
คุณอาเรียใช่ไหม
และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การศึกษาพิเศษ ผลการดำเนินงานของโรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สีขาว
กิจการโรงเรียนช่างฝีมือในวังหญิง และโรงเรียนช่างฝีมือในวังชาย
ขาวใช่ไหม
แผนปฏิบัติการปีการศึกษา
ฟ้าใช่
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ไหมใช่
ทั้งนี้
ใช่
โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ เป็นสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา
ต่อไปไม่ใช่
กรุงเทพมหานคร
ใช่
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
ใช่ โอ้
กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่ในพระบรมมหาราชวัง
ใช่
เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ผม
ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
ใช่
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนักเรียนจบชั้นประถมศึกษาปีที่หกเป็นรุ่นที่ สามสิบเจ็ด
เอฟ
และมีนักเรียนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเป็นรุ่นที่
เอฟอินเดีย
สิบเจ็ด
เป็นจุดที่แบบโอเค
ได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้ารับพระราชทานประกาศนียบัตรในงานปิดภาคเรียน
เป็นจุดสองใช่ไหม
โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบ ทุกปีการศึกษา
จุดเดียวเออใช่ไหม
ปัจจุบันมีนักเรียน เจ็ดร้อยห้าสิบสาม คน โรงเรียนเน้นการจัดการเรียนการสอนบูรณาการเรียนรู้ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง
ฝากกดแชร์ ไลค์
และแนวศาสตร์พระราชามาประยุกต์ใช้
ทำด้วย ทำด้วยผมเนี่ย
ทั้งยังเป็นโรงเรียนดนตรีไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ฝาก ไลค์แชร์
ระดับดีเด่น
ด้วย
จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรม
ผมก็เรียกถึงจะ
และระดับรางวัลการดำเนินการขับเคลื่อนการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา
บ๊ายบาย นะครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสู่การปฏิบัติของสถานศึกษาระดับคุณภาพดีเยี่ยมจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากรุงเทพมหานคร
โอเค โอเค
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินงานโครงการ
โอเค
To be Number One ของจังหวัดอำนาจเจริญพร้อมทั้งทรงเปิดชมรม To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ
นะครับ
To be Number One ในสถานศึกษา วันนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาห้านาที ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี
เราจะ
เสด็จไปยังโรงเรียนชานุมานวิทยาคมอำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญทรงเปิดชมรม
เราจะ
To be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To be